สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะวันนี้นั้นพาคุณผู้ชมมาพบธุรกิจหนึ่งนะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดินเผาขัดสีค่ะซึ่งอยู่คุณเอกนะเป็นผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์นี้แต่ว่าคุณเอกนี่ไม่ได้ทำเอง
อ่าครับ ไม่ได้ทำเองฮะคือ
ไปซื้อดินเผากระถางแจกันอะไรต่างๆมาแล้วก็ให้เพื่อนขัด
อ่า อ่าใช่ครับใช่ครับครับผม
สีให้ใช่ไหมคะ แล้วกระถางส่วนใหญ่นี่ซื้อจากที่ไหนคะ
กระถางนี้จะเป็นของปากเกร็ดครับผม
ปากเกร็ดนนทบุรี
อ่าใช่ครับ
ส่วนพวกแจกันสวยๆอย่างนี้สั่งจาก
พวกเจกันนี้จะเป็นของสุโขทัย นะฮะ
นะคะสั่งมาทีละเยอะๆเลยแล้วพอขัดสีเสร็จแล้วมาจำหน่ายนี่เป็นไงคะการตอบรับจากลูกค้า
อ่าครับผม อ่า โอเคฮะค่อนข้างดีฮะ
ค่อนข้างดีใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเราไปพบธุรกิจนี้กันเลยค่ะ
ครับผมครับ อ่า
ผลิตภัณฑ์ดินเผาที่เรานำมาปลูกต้นไม้ ส่วนมากมักจะเป็นพื้นเรียบ ตกแต่งรูปทรงบริเวณขอบกระถางให้สวยงามเท่านั้น ส่วนกระถางดินเผาที่เห็นในภาพเหล่านี้นะคะ เจ้าของได้ทำให้เกิดลวดลาย และสีสันให้มีความแปลกตา และเสริมให้ต้นไม้ดูสวยงามโดดเด่นขึ้น อย่างอ่างบัวที่มีใบสีเขียว ก็จะเลือกโทนสีตัดกันกับใบบัว เช่นสีฟ้าหรือส้มทอง เคลือบเงาด้วยแว็กซ์หรืออะคริลิก 100% เพื่อความสวยงามและกันไม่ให้น้ำซึมออกจากกระถางค่ะ
ครับที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นลายช้างรองลงมาก็เป็นลายองุ่นสีทองนะฮะแล้วก็จะเป็นลายแปดเซียนสีทองตรงนี้คนจีนนิยมมากครับ
นอกจากลวดลายและการเลือกใช้สีจะเป็นจุดขายที่ดึงดูดลูกค้าได้แล้ว ขั้นตอนในการทำก็เป็นหัวใจสำคัญที่ต้องพิถีพิถันเพื่อให้ได้งานคุณภาพนะคะ ก็เริ่มจากการทำความสะอาดกระถาง ปล่อยให้แห้ง แล้วลงพื้นด้วยสีทึบ ตากในที่ร่มราวครึ่งชั่วโมง จึงตัดสีให้เหมาะกับลวดลาย ทิ้งไว้ในที่ร่มประมาณ 10 นาที แล้วเคลือบแว็กซ์หรืออะคริลิก 100% ในขั้นตอนการลงสี ตัดสี และเคลือบกระถาง ต้องตากกระถางเอาไว้ในที่ร่มเท่านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้สีและตัวเคลือบแตกร่อนค่ะ
ส่วนมากจะ10 ใบขึ้นไปนะฮะสั่งขึ้นมาเราก็ทำแล้วเราก็รับมาจำไว้แล้วก็ทำตามสั่งแล้วก็มารับไปเองเราก็ ทำออกมาขายแล้วก็เราถือนโยบายคือว่าสร้างรายได้แก่ชุมชนก็แบ่งให้บ้านนู้นบ้านนี้ไปทำกันหรือแม้กระทั่งเด็กนักเรียนว่างานเสาร์อาทิตย์ก็มาทำกระถางกันตรงนี้ก็มีรายได้เสริมกันไปนะครับ
แหมพอไปขัดลายใส่สีแล้วก็ทำให้สวยขึ้นใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
รู้สึกจะเป็นสีหลักนี่จะเป็นสี
มีสีทองสีเงินและสีแดงนะฮะครับผมครับ
ทอง เหรอคะ แล้วยังมีสีเขียว
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะ
สีเขียว
สีดำ
ครับผม
ค่ะนะคะก็สีหลักๆก็เป็นอยู่แค่นี้เอง
อ่าใช่ครับ
นะคะขายดีทุกสีเลย
จะเป็นโทนคลาสสิกอ่ะอ่าฮะครับผม
ค่ะ
อ่า
ก็สนใจนะคะอยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนี้ก็ติดต่อขอเข้ามาค่ะวันนี้คงต้องลาแค่นี้สวัสดีค่ะ
ครับ